มาดูเกี่ยวกับเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์กันนะครับ เพราะว่าก็เป็นอีกภาคหนึ่งที่ตอนนี้ได้รับผลกระทบสะบักสะบอมกันเยอะแยะมากมายเลยนะฮะกับเรื่องสถานการณ์ดังกล่าว สำหรับอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้ที่มีการประเมินการเนี่ยนะครับสามเดือนสุดท้ายเป็น high season เขาคงมองว่ายอดขายเขาคงไม่ขึ้นหรอกครับเพราะว่าตอนนี้สต็อกเก่าก็ระบายไม่หมดไอ้ยอดโอนยอดจองเองอะไรตอนนี้ presale ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ปรากฏว่ามีการพูดถึงครับว่าปัจจัยของอสังหาริมทรัพย์ที่จะได้รับผลกระทบในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบสาม คงไม่อยากมองกันแล้วนะครับ <laughs> นึกแล้วเนี่ยคือสองปัจจัยหลักโควิดรอบสองและหนี้ครัวเรือนนะครับ เรื่องนี้เนี่ยอย่างที่ทราบกันดีครับว่า นาทีนี้ใครจะซื้อข้าวของแพงหรือว่าของที่มีมูลค่านะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านที่อยู่อาศัยรถอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแม้แต่ต่อให้เป็นมือถือก็เหอะนะฮะมีการตรวจสอบเครดิตบูโรมีการตรวจสอบศักยภาพในการผ่อนมีการตรวจสอบเกี่ยวกับความมั่นคงของรายได้ในอนาคตอย่างชนิดที่เข้มงวดมากไปกว่าเดิมนะครับแล้วก็ทราบกันดีครับว่าไม่ว่าจะเป็นยอดจองกับยอดปฏิเสธมันไม่มันไม่ไปด้วยกันแน่นอนยอดจองรถในงานแสดงรถยนต์กับยอดปฏิเสธสินเชื่อเนี่ยมันพุ่งคนละเรื่องกันเลยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับพอมาถึงอสังหาริมทรัพย์ทางด้านบริษัทเครดิตแห่งชาติที่เรียกว่าบูโรเนี่ยนะครับโดยรองผู้จัดการใหญ่ของบริษัทเครดิตแห่งชาติคุณเผด็จเจริญศิวกรเนี่ยก็พูดถึงเรื่องนี้นะฮะเขาบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับมีปัญหากับสถาบันการเงินไม่ใช่แค่มีปัญหากับเครดิตบูโรเท่านั้นคือเครดิตบูโรมีหน้าที่ในการนำข้อมูลที่เก็บสะสมจากผู้ที่ใช้เครดิตกับบรรดาสถาบันการเงินที่อยู่ในระบบ มาเพื่อเป็นเครื่องมือในการประกอบการตัดสินใจให้กับบรรดาสถาบันการเงินว่าตกลงคุณจะปล่อยหรือไม่ปล่อย หมายถึงเงินกู้เนี่ยนะฮะปรากฏว่าเรื่องของภาระหนี้สินคนไทยเนี่ยนะครับเพิ่มสูงขึ้นมากเครดิตบูโรบอกเปิดตัวเลขหนี้ครัวเรือนเนี่ยเริ่มปรับเพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่ปีหกสิบเอ็ดตอนนี้เราอยู่หกสิบสามและหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี ตอนนี้เติบโตมาในช่วงสิบปีเพิ่มกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบปีหนี้ครัวเรือนเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าปีหนึ่งเพิ่มปีละประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับทีนี้สิ่งที่ทางด้านเครดิตบูโรเขาบอกให้จับตาดูอย่างนี้เขาบอกว่าไอ้การก่อหนี้หรือกู้หนี้ยืมสินเนี่ยของคนที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบสามถึงสี่สิบ ปีเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าจับตามองมาก เพราะความสามารถในการเร่งสร้างหนี้ของคนกลุ่มนี้ดูเหมือนว่าจะเร็วผิดปกตินะครับนอกจากนี้นะครับมองว่าแม้ว่าคนที่เกษียณอายุไปแล้วเนี่ยภาระหนี้ของคนกลุ่ม ยี่สิบสามถึงสี่สิบ ปีเนี่ยก็จะยังมีผูกพันต่อไปนะครับโดยเฉพาะยังมีตัวเลข ยังมีหนี้อยู่ตามตัวเลขในปีหกสิบเอ็ดกว่าสามล้านคนหรือประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นหนี้เสีย และก็ยังคาดว่าในปีโควิด สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับตัวเลขนี้ก็จะเพิ่มขึ้นตามภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ด้วยและสิ่งที่เป็นห่วงในขณะนี้ก็คือมีสัญญาณที่หนี้ครัวเรือนจะไปสู่ระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ในไตรมาสสี่ปีนี้โอ้โหได้ยินตัวเลขนี้ตกใจแน่นอนครับเพราะว่าแต่ละหลายสำนักคือเท่าที่ผมคุยคุยมาเนี่ยแต่ละหลายสำนักมองว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยมันมาแปดสิบแต่มันจะไปโปะเก้าสิบเนี่ยน่าจะเป็นปีหน้าแต่ปรากฏว่า รองผู้จัดการใหญ่ของเครดิตแห่งชาติได้บอกเลยครับว่ามันมีสัญญาณว่าหนี้ครัวเรือนจะแตะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในสามเดือนข้างหน้าคือภายใน ไตรมาสที่สี่ของปีนี้นะครับ ต้องดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเร่งขนาดนั้นคือถ้าหนี้ครัวเรือนก็แสดงว่าหนึ่ง บรรดาสมาชิกในครัวเรือนนะครับมีการกู้หนี้ยืมสินมากขึ้นในขณะเดียวกันไม่สามารถที่จะปลดหรือลดภาระสัดส่วนของหนี้เนื่องจากว่ารายได้จากการทำมาหากินนั้นลดน้อยถอยลงถึงขั้นขาดไม่สามารถไปโปะหรือลดมูลหนี้ลงหรือสองมีการเจรจาทำเรื่องของ debt restructuring หรือการทำโครงสร้างหนี้ปรับโครงสร้างหนี้ แม้จะยืดแล้วยืดอีกหรือว่าอาจจะมีหนี้หลายกองซึ่งทำให้การต่อหนี้หรือการปรับโครงสร้างหนี้เกิดปัญหาในกลไกของการจะตัดชำระหนี้นะครับเนี่ยเขาถึงบอกว่า เนื่องจากส่งออกและการท่องเที่ยวมีปัญหาจากเดิมที่คาดว่าหนี้ครัวเรือนในประเทศไทยจะอยู่แค่ แปดสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ถ้าเหตุผลบอกว่าส่งออกกับท่องเที่ยวมีปัญหาก็ชัดครับแสดงว่าบุคลากรหรือจำนวนของแรงงานที่อยู่ในภาคของการท่องเที่ยวอันนี้เห็นชัดอันนี้เห็นชัดที่สุดเลยว่า ปิดกิจการกันเยอะส่งออกอันนี้เห็นชัดเพราะว่าโรงงานที่เป็นลักษณะของรับจ้างการผลิตหรืออยู่ในเครือข่ายของการผลิตและเป็นสาขาของ บริษัทที่เป็นฐานการผลิตส่วนใหญ่ก็จะปิดปลดพนักงานเป็นจำนวนมากในก่อนหน้านี้ไปหมดแล้วก็เลยทำให้คนที่เคยมีงานทำไม่มีงานทำเมื่อไม่มีงานทำไม่มีรายได้เข้าครัวเรือนเมื่อไม่มีรายได้เข้าครัวเรือนมากพอหรือแม้แต่ตามปกติแล้วที่พอจะไปชดเชยเรื่องของการจ่ายหนี้คืนได้ก็ไม่สามารถชำระหนี้เองได้หนี้ตรงนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเกิดการพอกพูนมีอยู่สองเคสครับคือทรงตัวกับพอกพูนขึ้นนะครับ ทีนี้ดูต่อเฉพาะสินเชื่อที่อยู่อาศัยเนี่ยมีประมาณ ห้าจุดศูนย์แปด ล้านล้านบาท สินเชื่อส่วนบุคคลและการบริโภค ที่มีสัดส่วนในหนี้ครัวเรือนจะประมาณ สามจุดสามศูนย์ ล้านล้านบาท รวมสองกลุ่มตัวเลขนี่สูงมากครับนะฮะซึ่งในปีที่ผ่านมาหนี้ครัวเรือนไทยเนี่ย สิบสามจุดสี่เจ็ด ล้านล้านบาทเป็นหนี้ครัวเรือนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นทั้งปี หกสิบสอง เนี่ยยังคิดเป็นสัดส่วน เจ็ดสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศไทย ซึ่งสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านโอ้โห แต่ภาษาชาวบ้านนี่ก็บอกว่า หนี้คนไทยสูงกว่าหนี้เพื่อนบ้านครับนะตรงนี้เองแหละก็เลยทำให้เกิดสถานการณ์ตัดกำลังซื้อ และทำให้กำลังซื้องอนแง่นในการที่จะไปซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับเพราะในช่วงโควิดเราก็จะเห็นครับว่าตลาดของอสังหาริมทรัพย์นั้นไม่สามารถขยับอะไรได้มากนักนะฮะขณะเดียวกันเนี่ยนะครับบริษัท ซี บี อาร์ อี ประเทศไทยซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นโบรกเกอร์เกี่ยวกับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์ชื่อดังระดับโลกเนี่ยนะครับโดยคุณอลิวัฒสาพัฒนาพัฒนถาบุตรกรรมการผู้จัดการของ ซี บี อาร์ อี ประเทศไทยเนี่ยนะครับก็บอกว่าทิศทางตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปี หกสาม กับ หกสี่ คือมองเนี่ยปีนี้กับปีหน้าเนี่ยนะฮะ ประเทศไทยไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาเลยเนี่ยมุมมองของระดับโบรกเกอร์แห่งระดับโลกเลยนะ ซี บี อาร์ อี นี่นะฮะ เขาบอกว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดการชะลอตัวของ supply ในอสังหาริมทรัพย์ทุกหมดเลยทุกภาคส่วนด้วยนะฮะซึ่งถามว่ามันเป็นข้อดีไหมคือถ้ามองในข้อดีก็ก็จะเป็นข้อหนึ่งที่ดีตรงที่ว่าประเทศไทยมักจะมีอะไรที่ชอบแห่ตามกันทำและมันก็ทำให้เกิดปริมาณของ supply ในตลาดล้นเกินความต้องการของ ความต้องการแท้จริงในตลาด ยกตัวอย่างเช่นง่ายท่านผู้ชมครับแม้แต่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยคนในวงการท่องเที่ยวก็ทราบกันดีนะครับว่าพอบอกว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวจะไปสามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบเก้าล้านนี่ตั้งปีนี้ไว้สี่สิบล้านเนี่ยสิ่งที่ง่ายที่สุดของคนไทยคืออะไรฮะแห่ไปเปิดโรงแรมแห่ไปเปิดรีสอร์ทแห่ไปเปิด inn แห่ไปเปิด hotel แห่ไปเปิดโฮสเทล จนกระทั่ง supply มันล้นขึ้นมามากทั้งนั้นที่จำนวนของนักเดินทาง ก็รู้อยู่แล้วว่าปีหนึ่งโตได้ growth ไม่เท่าไหร่เลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าดูตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าสถานการณ์ของอสังหาริมทรัพย์และทั้งในปีนี้ปีหน้าก็จะถูกผลกระทบจากเรื่องของการระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งถ้าหากเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองรวมถึงภาระหนี้ครัวเรือนที่เพิ่มสูงขึ้นซึ่งทำให้ตรงนี้เนี่ยแหละครับเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากและยิ่งถ้าหากว่าการระบาย supply ในประเทศนั้นเป็นไปได้อย่างยากลำบากแล้วเราก็จะยิ่งทำให้เกิดปัญหากันต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ น่ากลัวจริงๆนะฮะ